มาเอ้ยหน่วยสังหารโหดหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
สีให้ตายเด้อ
ได้มาแล้ว
สีให้ตายเด้อ
โอ้แบกถังมาเลยเฮ้ย
เราก็แบกถังไงสะดวก
เอานี่
สะดวกรวดเร็วทันใจ
เอา เสือน่ารักใช่ปะ
เสือ โอดแล้วน้องตุ่มให้
บ่ใส่
เสือ
เออ
เสือพ่อ
ใช้ไฟฟ้าหรือว่าทางธรรมดานี่ไฟบ่
ไฟเลย
เอาแม่เอาแม่เอาแม่
ปังยัง
จัดการก่อนกำจัดก่อนตอนนี้นะฮะเพราะว่า
เสียบ
เสียบยัง
เสียบปลั๊ก
ทำงานบ่ได้
ป้าเฮ้ยบ่ได้
สู้บ่
นะ
มีอยู่
เท่าทำงานไม่ได้เลย สองมือสองวันแล้วนะครับนี่อัปเดตดูก่อนว่า นี่มันน่าจะเกิดจากตอนนั้นมันบ่มีประตูเด้ผมเอาไม้มากั้นไว้ กั้นแล้วมันจะมีหมาเข้าไปนอนข้างในนู่น บัดทีนี้ละโอ้ยหมัด หมัดเยอะ หมัดจุดขนลุก เฮ้ย อ่ะเดี๋ยวให้เขาฉีดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย อันนั้นนะค่อยทำงาน ประมาณจักชั่วโมงหัวหน้าฉีดแล้วแล้วมันจะเข้าไปในพื้นที่ได้ ฮะ
บ่ละเอียดปานนะ
บ่
ไอ้
ขาอย่างเดียวแผนกนี่
ข้าว
ขาทั้งหยาขาทั้งคนเหรอวะน่ะ
โอ้ย
โอ้ยไปหาขาคน
โอ้ยว่าข้าวคนเหรอ
ขาโค้ง ของเสียปลั๊กซะก่อน
เออข้าวนะบริษัทดนนะ
บริษัท
ไปมาบ่
มาแดงนะ
มาบ่เอาสาดซะก่อน
ข้าวซอสข้าว
บ่มีไฟเลยเว้ย
ไฟเบิดแล้วเบิดไฟ
โอ้
เอาไฟผมผสมยา
คนแล้วไม่มีไฟ
ฮะ
เอาไฟผม
เอาไฟแล้ว
หัว
ผสมยา
ผสมยา
เอาไฟแล้วผสมยาเนาะธรรมดาอยู่ใส่
มันจังแห้ง เจ้ามาบ่มันสดเลย
เอาไฟซอดเลยเลยมัดนี่
เอาได้ขอย่านขอย่านมันถึกแพ้ได้
ถึงเพ
โหมาแดงเนาะ
โอ้มา
โอ้ย
เดินมาเดินมามันมาเนี่ย
คนละอย่างคนละอย่าง
คนละคนละโรงงานเลย
คนละโลกงานคนละงาน ผมหมาแดงมาแต่ทางใด
มาแดงเลยขายา
เออเอา
ขาให้นี่
ขาอะไรขามัดมัด
มัด
มัดก็เรียบร้อยเพราะว่าเบิ่งในกล้องแล้วเมื่อกี้นี่ปุ้ยเอามาเบิ่ง
มา นะ
แต่แดดบ่ออกปัญหา
ปัญหาแดดบอกว่าสิเป็นอะไร
มันมักความซื่อมันบ่อยากตาย
อืม
มันซึม
อ๋อ บ่
บ่แห้ง
ไฟไฟทางนี้
อันแดดไฟทางเลย
ใส่ได้จักลิตรนี่ ใส่ได้จักลิตรนี่กระปุกหนึ่งนี่
สู้เฝ้ายังไปนี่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 
นี่ครับผมแผนก นี่เป็นยา
เดี๋ยวแต่เราอยากให้มันแห้งมันค่อยแหละ
พวกบ่มีเวียกมีงานนี่นี่
เต็มพื้นที่เลย
เป็นพื้นที่ก็กะว่าน้ำโอ้ยสองถังก็แบ่งให้สองเทื่อพอดีเลยจ้ะเนาะ
ได้ ได้เออเออเออจากแล้วเจ้าผู้
หรือว่าจงไว้ซ้ำก็ได้ครับมันบ่ตายหั่นนะ
เออเออเออเจ้าเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องจัดการเนาะกำจัดเนาะคอยจ้างอย่างเดียวบ่รู้
นี่บ่ถึกน้ำ
เทยาเลยใส่ยาเลย
แล้วว่าปลั๊กไฟได้หั่นแหละ
กูเฮ็ดให้ละ
เอาสิถ้าภายหลังสิบ่ซอดเฮาสิบ่เฮ้ย
โอ
บ่สอไฟตัดออ้กเลย
บ่ซอดบ่เอาไฟตัดเอา
ย
ก็ถอดออกเนาะ
มีแต่ไฟแบตเนาะมันสิเป็นหยังเนาะ
ไฟโถดแล้วเนาะ
อืม เหม็นอยู่เด้คิวอยู่เด้
คิวแต่คิวบ่แห้ง
คิวอยู่เด้ก้ม
กลิ่นมันออก
ก้มมากินหอมกินออกอยู่
มันบ่ยาน
ต้องผสมแล้วครับจะไปฉีด กำจัดมัด
อีกคู่หนึ่งแม่เนาะ
เออ
เพราะ
คู่หนึ่งกับคู่นะ
เอาแม่
มันสิเบิดไว้เด้
เดี๋ยวเราจะทำการ ฉีดแล้วอะไรก็มาฉีดนี่เนเด้อนี่ อันนี้จะใส่สามขวดผมต้องจังหมดรุ่นนี้เนาะ
เออ
จังเบิดบ่
อ่าบ่สู้ แรงแรงแรงดันยาบ่สู้ รุ่นนี้ต้องมาแดง
อืม
หมาแดงก็ไม่อยู่นะ
เอามาอยู่บ่ ทนขนาดเนาะ
เออสมาแดง
พอ
หนังเหนียวขนาดเนาะ
โธ่
หนังเหนียวขนาดเนาะ
ท่านมีไฟบ่มีไฟ
กินแซ่บขนาดเอาร้านกินเนี่ยนะ อืม
อืม
อืมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยังไม่ได้มีอยู่หรอกรอบสีมือก่อนเด้อ
อืมกินมาแล้วกินมาแล้ว
เบิ่งดูใส่อีก บ่
test test test
ใส่อีกจะเครื่องคู่อะไรไหม
อืม มันสิผสมกันเองเลยในนี่เนาะ
เขาเทน้ำลงไปมันก็ผสม
อืม
สั้นก็ได้เนาะ
อืม เขย่าเขย่ากับเขาแล้วเนาะ
พอเทแต่ยาลงไปก็แล้วเอาน้ำลงไปน้ำมันไปถึงยาแล้ววะ
อืม
โอ้ยแบกเดี๋ยวมันตีงกับนั่นน่ะเด้
อืม
โอ้ยเหม็นคือกันได้อยู่
อืม
แล้วลมมันก็บินมาแล้ว
อ๋อ
เอา พร้อมดื่ม
โอ้ สวยเลย
<laughs>
โอ้หนักแล้ว
โอ้
อืม
เขาทะเลทั้งพุ่นหรือเปล่า
เขาทางนี้ก็ได้
เขาจึงได้ผู้เปิดทางนั่นนะ
ดูดิ ถ้าพุ่นนี่เปิดไปอยู่พุ่น
บ่ได้เปิด
คือกันนี่
ปิดเบิด ปิดคือกัน
เดี๋ยวมันเปิดประตูมา
เดี๋ยวเปิดประตู เปิดรั้ว
น้ำแห้งน้ำ
กระโดดเขาด้วยบ่ได้ปะวะ
โอ้ลม ผู้พัง แตก
กันหมา ตามได้อยังบ่เนี่ย
ได้
ไปไป
เดี๋ยวเอ้า
เอาไหม
คนมา
ลุยบ้านนี่ แถวหันแหละลายขนาดเลยสร้างเลย
นี่บ่
เออแถวเสื้อแถวสาแถวโต๊ะนั่นแหละเมื่อวานเหตุการณ์เกิดการชุลมุนอยู่นั่นแหละเกือบสามชั่วโมง
ฉีดมา แม่นละลายขนาด
เม่นเขาเอิ้นเม่นบ่เม่นมัด เออเอา
นี่หันละ
ขึ้นไหมขึ้นขาไหมฮะ
แต่ว่ามันโตน้อยแดงๆ
โอ้มันเป็นมันเป็นตอนโพด
เป็นตอนพูดว่าเอากระจายกระจาย
มันกระเด็นขึ้นขายัง
นี่ครับ
เออหมาก็มีนอนอยู่
ฮะ
รุ่นนี้มัดบ่กินรุ่นนี้เพราะว่าเขาหู้เลยเด้เป็นมือปราบ
โอ้
มือปราบมัด
ยัง
กองปราบมัด หน่วยกำจัดหมัด
มัดมันอยู่หรือเครื่องเตียงมันอยู่น้ำพื้นเนาะ
อืมตั้งแต่พื้นแล้วแต่เอ้าเพิ่นมีประสบการณ์เพิ่นก็จัดการเพิ่นเพิ่นล่ะ
ขึ้นขาไหมฮะ
อืม
ขึ้นบ่อขาหันเบิ่งดู
เห็นแล้วบ่ เออแถวนั้นล่ะเอาไหม
เอาไหม
ลุยลุยลุย
เอ็มมีอยู่บ่อยู่ตรงขามึงหัน
บ่มีบ่มี
ยังบ่
ก็มาขั้นที่หูหรอก
มันได้กินนะ
<laughs> ตอน มันได้กินมันบ่ไก่นะเบิ่งส่งเลย เออเอาตอนนี้เพิ่นให้จัดการนะครับกำจัดก่อนนะครับเพราะว่าโอ้เมื่อวาน
เออ เมื่อวานเต็มโตอยู่อุ้ยเจ็บคอยมันว่าสั่นเมื่อวานนี่
เฮ็ดงานบ่ได้เลยทำงานบ่ได้เลยนะครับเต็มอายะเลย
โอ้มาแล้วบ่
มาแล้วบ่นานนานมาเลยได้
อ้าว
เอาได้เอาได้โดนเองเลยนะบาด
แม่แม่แม่อู้ดำดำเลย
ฮะ ดำเลยบ่
อู้เป็นแผ่นเลย
เออข้าวซีดมองหันข้าวซีด
คนลุกย้อนนี่น้อง
ว่าแล้วก็
ปิดแผนแล้วมาแล้วมาแล้วว่าซั่น
ก็หลงคิดคิดว่าไปห้องน้ำเพื่อยากมาแต่
อู้ มัด มาเจอยาดิ
ตอนตอนแรกนึกตอนแรกนึกว่าไอ
คือบ่มีปานนั้นเลย
ยูอันนั้น
คือคาได้ซีใส่ขาเลยเด้
สีสขาเจ้าของเลย
ขาจะจ่อเลย
ใจเย็นเอ้ย
เผาขน
จะ
มันเป็นยังวะ
เลย
ผีใส่เจ้าของเลย
ใส่ไปอีกกระดูกมันไม่ตายใส่ใส่ใส่ไม่อีก
โอ้ ย แบบแบบหน่วยพีชีพเลยเนาะ โอ้ไม่เอา
โยยมันลายเลยเนาะ
ลายเนาะแม่นหรอวะ
ไก่อุ้ย
เอาแล้วปะนี่
อู้เป็นแผ่นเลย
นานเห็นบ่
เอาใส่มาสี่ขาจะของ
อุ้ย
ชี้แล้ว ผมกล้าชี้ดีนะ
ตาสีสีตุกเจือเลย
โอ้บอกกับขาเนี่ยมันดำๆดู
ฉีดบ่ฉีดบ่
อืม
จะบอกให้จะบอกให้คือขี้มันเนี่ยดู
กูมองนี่
คนลุก
บ่ได้ตั้งไม่ได้บ่ได้บ่
ฮะ
โอ้ปิดไปแล้ว
ครับตอนนี้ คือไปแล้วนะ คนฉีดเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้โอ้โหกลิ่นเหม็นมากกลิ่นยาเหม็น นะดูฉีดชุ่มเลยก็คงรอให้แบบว่า อ่ายามันหมดฤทธิ์ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำงาน ทำไม่ได้เลย ไม่เอาแล้วพอละ เหม็น